ไข่ตุ๋นบีทรูทมะฮอกกานี บำรุงเลือดนะคะสำหรับคนท้อง นี่ยำปลากระป๋อง ผักกรอบน้ำพริก นั่นข้าวสวยร้อนๆอาหารเช้าวันนี้ค่ะ ต้องเน้นบำรุงนะคะ ไข่ผักเยอะๆ อากาศดีค่ะ คู่คนเงียบสงัดนอนยังไม่ตื่นกันค่ะ บรรยากาศข้างนอก ยังไม่ตื่นกันเลยค่ะ เงียบจิ๊บปลา ส่วนนางก็ตื่น เช้ามาทำอาหารค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ นี่ห้องครัว ที่นางทำอาหาร ออกไปข้างนอก นี่ค่ะ ก็เป็นที่ล้างชาม ตากผ้า ถังน้ำ เสื้อผ้าก็มาตากไว้ตรงนี้นี่แหละค่ะ ซักผ้า เครื่องซักผ้า นี่ก็เป็นโรงจอดรถข้างนอกนะคะก็นี่ก็จะเก็บน้ำแล้วก็ไปโน่นก็จะเป็นไปอีกห้องโซนหนึ่งค่ะนะคะ อีกโซนหนึ่งให้ดูประมาณนี้